สวัสดีพี่
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับร้านแก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลอง 7 บริการด้วยสัจจะและไมตรีนะครับ สำหรับวันนี้จะพามาชม ecocar สุดหล่อจากค่าย Honda นั่นก็คือ brio 1.2V ปี 2013 ครับ ตัวท็อป 5 ประตูของเรานี่เองนะครับ คันนี้พิเศษตรงที่เป็นเกียร์ธรรมดาครับท่านผู้ชมครับ ไปชมกันเลยครับ ด้านท้ายนะครับ เรียกว่าทรงท้ายตัดนะครับ brio คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีนะครับ 4 สูบเลยให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 90 แรงม้านะครับ เป็นที่นิยมเป็นที่ตามหาของวัยรุ่นทั่วเมืองไทยครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันครับ สำหรับภายในนั้นนะครับ ถูกตกแต่งด้วยแผงประตูนะครับ สีครีมตัดสีน้ำตาลเลยนะครับ สวยหรูดูสปอร์ตนะครับ พวงมาลัย 3 ก้านมาพร้อมแอร์แบ็กเลย และที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ซึ่งหายากมากๆเลยนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะสีครีมนะครับ ดูสะอาดตา ดูสบายตานะครับ นั่งสบาย ถึงจะเป็นรถคันเล็กนะครับ ก็เป็นรถที่บริหารพื้นที่มาค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ อันนี้จะแพนให้ดูจากด้านหลังเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ และนี่นะครับเห็นไหมครับเกียร์ธรรมดาพร้อมระบบคลัตช์ด้วย เปลี่ยนเกียร์ให้สนุกกันไปเลยครับกับ Honda Brio ปี 2013 ตัวท็อป ด้านหลังนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกัน 4 บานเลยนะครับ ภายในสะอาดมากนะครับ ผ่านการทำคาสปามาเป็นอย่างดีจากทีมงานร้านแก้วยูสคาร์เลยครับ และท่านใดที่สนใจนะครับ Honda Brio คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับ ไม่มีทั้งชนหนักและชนเบา สามารถติดต่อเพื่อขอเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ 249,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับ ใครที่หาอยู่ ใครที่สนใจอยู่ เรียนเชิญที่ร้านแก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลอง 7 ได้เลยครับ เราเปิดบริการทุกวัน แล้วพบกันนะครับ
ให้ลูกค้า อยากได้รถมือสอง ต้องเต็นแก้วยูสคาร์ อยากมีรถใช้ให้รีบ